สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาทดสอบความจุของ Battery bmax ยี่ห้อนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้นะฮะยี่ห้อนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนยี่ห้อ bmax ตัวนี้นะฮะความจุเขาเขียนว่า 3,600 มิลลิแอมป์นะครับเป็นถ่านนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ 1.2 โวลต์ผมได้มาก้อนละ 49 บาทนะฮะมาดูว่าความจุมันจะถึงอย่างที่เขาบอกไว้หรือเปล่า 3,600 มิลลิแอมป์นะ อันนี้ผมใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือใช้ให้มันหมดอ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นถ่านนิกเกิลนะครับ ก็ต้องใช้ให้หมดแล้วนำกลับมาชาร์จใหม่นะฮะ นี่เดี๋ยวก่อนให้ดู อันนี้คือเปิดติดแบบน้อยมาก เพราะว่าผมใช้ไปจนเกือบหมดแล้วอะคุณผู้ชม ทีนี้วิธีการนะครับ ผมจะใช้ตัวเนี่ยตัวทดสอบความจุ คือเครื่องชาร์จถ่านธรรมดานี่แหละ รุ่น LiitoKala Lii500 นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมจะหา Battery มาใช้กับไอ้ไฟพวกนี้ไฟ portable พวกนี้เอาไว้ทำวิดีโออะไรพวกนี้นะฮะ ก็เลยต้องหาถ่านที่แบบมันดีๆหน่อย และอันนี้เห็นแบบเฮ้ยมันก้อนละ 49 บาทเฮ้ยมันน่าสนเหมือนกันนะ 49 บาทก็ถือว่าราคากลางนะครับ ไม่ได้ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปผมว่าราคากลาง ถามว่าไอ้รุ่นที่ดีๆดังๆ อย่างเนี่ยอย่างถ่านเบสตันพวกนี้ ยังราคาแพงเลยนะฮะเพราะว่า ผมก็ซื้อยี่ห้อนี้มาทั้ง AA แล้วก็ 2A นะครับผมลืมบอกว่าไซส์ยี่ห้อนี้คือไซส์ขนาด 2A นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือไซส์ 3A นะฮะและนี้ใช้ไซส์ 2A วิธีการที่ผมจะทดสอบนะครับเดี๋ยวผมยัดเข้าไปก่อนแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอเห็นไหมประมาณนี้น่าจะเห็นกันชัดดีนะครับคุณผู้ชม วิธีใช้ของผมจะใช้โหมด No Test ของตัว LiitoKala Lii500 ตัวนี้นะ วิธีการก็คือว่าสมมติคุณใส่ก้อนที่1นะฮะจะเห็นเลขตัว1ตัวนี้นะ อันนี้มันชาร์จอยู่นะครับ คุณก็มาที่โหมด No Test No Test นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโหมดวัดความจุที่แท้จริงของตัว Battery นะครับ แล้วก็ปล่อยเขากับพริบไปนะฮะ เอาสักกระแสเนี่ย กระแสตอนนี้มัน 500 มิลลิแอมป์นะฮะ นะครับว่าจะบอกความจุที่แท้จริงตรงนี้นะครับว่าแบตก้อนนี้มีความจุอยู่เท่าไหร่นะฮะ 3,600 มิลลิแอมป์มันได้ถึงจริงไหม คาดว่าพรุ่งนี้ก็คงเดี๋ยวตื่นมาสักประมาณ 10 โมงเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะ เพราะเดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นนอนแล้วแหละ มาดูกันว่าถ่าน bmax เนี่ยมันดีจริงไหมนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาษาจีนภาษาจีนหรือเกาหลีวะมันน่าจะเป็นจีนแหละ ถ้าเกิดใช้ดีนะฮะผมอาจจะสั่งมาอีก 2 ก้อน เพราะว่าไอ้ไฟ LED อ่ะของ Andor อ่ะมันใช้ 4 ก้อนนะครับ อันนี้สั่งมาแล้ว 2 เดี๋ยวถ้าเกิดมันได้ความจุสักประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์อ่ะความจุของมันที่มันเขียนไว้ 3,600 มิลลิแอมป์ใช่ไหมฮะผมว่ามันไม่เต็มหรอกผมว่าเอาแค่ 3,000 มิลลิแอมป์เนี่ยผมถือว่าหรูมากมายแล้วนะครับพรุ่งนี้มาดูกันมาทุกคนและแล้วก็มาถึงเวลาสรุปกันแล้วนะครับสำหรับตัวถ่าน bmax นะครับก้อนละ 3,600 มิลลิแอมป์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะถึง 3,600 มิลลิแอมป์ไหมมาดูกันชวงนี่เดี๋ยวผมเปิดไฟนิดนึง ก้อนที่1นะครับคุณผู้ชมได้ 2,116 มิลลิแอมป์อาวนะครับใช้เวลาทดสอบ 8 ชั่วโมง 21 นาทีนะครับโอ้โหตั้ง 8 ชั่วโมงเลยเหรอทีนี้ก้อนที่ 2 นะครับคุณผู้ชมก้อนที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์นะครับ 2,524 มิลลิแอมป์นะครับใช้เวลา ในการทำ test ทดสอบนะครับ รวมๆไป 9 ชั่วโมง 58 นาทีจะ 10 ชั่วโมงก็ไม่ 10 นะครับ ถือว่าโอเคนะกับราคาก้อนละ 49 บาทนะครับ ก้อนแรก 2,100 มิลลิแอมป์ก้อนที่ 2 2,500 มิลลิแอมป์นะครับผมถือว่าโอเคกับราคา 49 บาทนะฮะคุณผู้ชมถามว่าทำไมความจุมันถึงไม่เท่ากันอาจจะด้วยกระบวนการที่แบบว่าผมอาจจะรีดพลังงานจาก Battery ก้อนใดก้อนหนึ่งเนี่ยไม่สุดนะครับแต่ผมใช้ตัวเครื่องนี้ในการทำ test นะฮะฉะนั้นก็อยู่ที่เครื่องนี้แล้วแหละว่าเขาจัดการบริหารพลังงานยังไงนะฮะมันถึงออกมาคนละค่ากันอย่างนี้แต่ถ้าถามว่าโอเคไหมสำหรับก้อนละ 49 บาทนะครับผมถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวออกมาเลยเดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าก้อนละ 69 บาทผมถือว่าโอเคนะยี่ห้อนี้นะถึงแม้จะไม่ถึงค่า 3,600 นะครับแต่ 2,100 มิลลิแอมป์กับ 2,500 มิลลิแอมป์ถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะสั่งมาอีก 2 ก้อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อได้นะฮะสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะคงเพียงพอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ